สวัสดีครับ นี่คือสคริปต์พอดแคสต์สารคดีเชิงวิเคราะห์ ตามโครงสร้างและเนื้อหาที่คุณต้องการ โดยจะดำเนินเรื่องต่อเนื่องเป็นตอนๆ เพื่อเจาะลึกบทบาทของ KNU KNLA ในทุกมิติ รอยร้าวแรกแห่งลุ่มน้ำสาละวิน รากฐานความขัดแย้ง และกำเนิด KNU สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีวิเคราะห์ประวัติศาสตร์และการเมืองความมั่นคง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความขัดแย้งหนึ่งที่ถูกบันทึกว่าเป็น สงครามกลางเมืองที่ยาวนานที่สุดในโลก สงครามที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเกลียดชังทางเชื้อชาติ แต่เกิดจากโครงสร้างรัฐที่ไม่สมบูรณ์ สัญญาที่ไม่ถูกรักษา และการต่อสู้เพื่อปลดแอกที่กินเวลายาวนานกว่า 7 ทศวรรษ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNU และกองกำลังทางทหารของพวกเขา กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA อะไรทำให้องค์กรนี้สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพพม่าที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่าได้ยาวนานขนาดนี้ พวกเขามีโครงสร้างการปกครองอย่างไร และทำไมการดำรงอยู่ของพวกเขาจึงเป็นตัวแปรสำคัญต่อความมั่นคงของภูมิภาคและชายแดนตะวันตกของไทย ในตอนที่ 1 นี้ เราจะเริ่มต้นด้วยคำถามสำคัญ คือ เหตุใดชนชาติกะเหรี่ยง ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่จงรักภักดีที่สุดของอังกฤษ จึงกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของรัฐบาลพม่าหลังได้รับเอกราช เพื่อเข้าใจสิ่งนี้ เราต้องย้อนกลับไปมองบริบททางประวัติศาสตร์ก่อนปี 1948 หรือ พ.ศ. 2498 ในยุคอาณานิคม อังกฤษดำเนินนโยบายแบ่งแยกแล้วปกครอง โดยแยกการบริหารจัดการกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ออกจากชาวพม่าแท้ ชนชาติกะเหรี่ยงได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษให้เข้ารับราชการทหารและตำรวจ จนเกิดความรู้สึกถึงสถานะพิเศษ และความหวังที่จะได้ปกครองตนเอง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อญี่ปุ่นบุกเข้าพม่า กองทัพเอกราชพม่า หรือ BIA ที่นำโดยนายพลอองซานเข้าข้างญี่ปุ่น ในขณะที่ชาวกะเหรี่ยงยังคงภักดีต่ออังกฤษ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ได้สร้างบาดแผลลึกระหว่างสองเชื้อชาติ ชาวกะเหรี่ยงถูกสังหารหมู่ในหลายพื้นที่ สร้างความหวาดระแวงที่ฝังรากลึกว่า หากอังกฤษจากไป ชาวกะเหรี่ยงจะไม่มีวันปลอดภัยภายใต้การปกครองของพม่า เมื่อสงครามสิ้นสุด และกระบวนการเรียกร้องเอกราชเริ่มต้นขึ้น ความขัดแย้งเชิงโครงสร้างจึงปะทุขึ้น ชาวกะเหรี่ยงต้องการรัฐอิสระ หรืออย่างน้อยที่สุด คือเขตปกครองตนเองที่มีอำนาจบริหารจัดการอย่างแท้จริง แต่ในการประชุมปางหลวง ปี 1947 ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญของการก่อตั้งสหภาพพม่า ตัวแทนชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่เลือกที่จะคว่ำบาตรการประชุม เนื่องจากไม่มั่นใจในข้อเสนอ และมองว่าขอบเขตพื้นที่ที่ระบุในรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ครอบคลุมประชากรกะเหรี่ยงส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ปะปนในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำอิระวดีและย่างกุ้ง นี่คือจุดกำเนิดของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNU ก่อตั้งขึ้นในปี 1947 โดยการรวมตัวขององค์กรกะเหรี่ยง 4 กลุ่มหลัก เพื่อเป็นตัวแทนทางการเมืองเพียงหนึ่งเดียว ในการเจรจากับรัฐบาลอาณานิคม และรัฐบาลพม่า แต่เมื่อการเจรจาทางการเมืองล้มเหลว และเมียนมาได้รับเอกราชในเดือนมกราคม 1948 ความตึงเครียดก็พุ่งสูงขึ้น สิ่งที่ตำราเรียนทั่วไปอาจไม่ได้เน้นย้ำ คือในช่วงแรกหลังเอกราช พลเอกสมิธ ดุล ผู้นำกองทัพพม่าคนแรกเป็นชาวกะเหรี่ยง นี่แสดงให้เห็นว่าในทางทฤษฎี โอกาสในการอยู่ร่วมกันยังมีอยู่ แต่ในทางปฏิบัติ ความรุนแรงระดับล่าง และการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธของนักการเมืองพม่าสายชาตินิยม ได้บีบให้สถานการณ์เข้าสู่ทางตัน ฟางเส้นสุดท้ายขาดลงในช่วงต้นปี 1949 เมื่อความขัดแย้งลุกลามเป็นการสู้รบในย่านอินเสง ชานเมืองย่างกุ้ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติกะเหรี่ยง หรือที่ KNU เรียกว่าการต่อสู้เพื่อกอบกู้ชาติ จากองค์กรทางการเมือง KNU จำเป็นต้องผันตัวเข้าสู่สภาวะสงครามเต็มรูปแบบ ในเชิงวิเคราะห์ โครงสร้างของ KNU ในยุคแรกไม่ใช่แค่กลุ่มกบฏบ้านป่า แต่เป็นการรวมตัวของปัญญาชน ข้าราชการเก่า และทหารอาชีพที่เคยฝึกกับอังกฤษ พวกเขามีวิสัยทัศน์ในการสร้างรัฐ มีการร่างกฎหมาย และวางระเบียบราชการตั้งแต่ต้น แนวคิดเรื่องกอทูเล หรือดินแดนแห่งความรุ่งเรืองที่ปราศจากความชั่วร้าย ถูกนำมาใช้เป็นอุดมการณ์หลักในการยึดโยงจิตชันมนุษยชน ผลกระทบจากการลุกฮือครั้งนั้น รุนแรงและยาวนาน รัฐบาลพม่ามอง KNU เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติระดับสูงสุด ส่งผลให้นโยบายของกองทัพพม่าต่อจากนั้น มุ่งเน้นไปที่การสร้างเอกภาพด้วยกำลังทหาร และมองกลุ่มชาติพันธุ์เป็นศัตรูภายในที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก สิ่งนี้กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่หล่อเลี้ยงสงครามให้ดำเนินต่อมาหลายทศวรรษ สิ่งที่น่าสนใจและมักถูกมองข้ามคือ KNU ในยุคแรกเกือบจะยึดครองอำนาจรัฐได้สำเร็จ แต่ด้วยปัจจัยด้านยุทธศาสตร์ ขาดการสนับสนุนจากนานาชาติที่ชัดเจน และการขาดแคลนอาวุธหนัก ทำให้พวกเขาต้องถอยร่นจากพื้นที่ราบเข้าสู่ป่าเขา และชายแดนตะวันตก ที่กลายเป็นฐานที่มั่นมาจนถึงปัจจุบัน การถอยร่นครั้งนั้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบยุทธศาสตร์ จากการรบในเมือง สู่การสร้างรัฐซ้อนรัฐในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์โครงสร้างอันซับซ้อนนี้กันต่อในตอนหน้าว่า พวกเขาบริหารจัดการดินแดน กองกำลัง และประชาชนอย่างไร ท่ามกลางไฟสงคราม สรีระแห่งการต่อสู้ โครงสร้าง KNU และเขี้ยวเล็บ KNLA จากตอนที่แล้วเราได้เห็นจุดกำเนิดของความขัดแย้งที่ผลักดันให้ KNU ต้องถอยร่นเข้าสู่ป่าเขาชายแดนไทยเมียนมา ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัสโครงสร้างที่ทำให้ KNU ไม่ใช่แค่กองโจร แต่เป็นองค์กรที่มีลักษณะคล้ายรัฐ และความสัมพันธ์ระหว่างปีกการเมืองกับปีกทางทหารที่แยกกันทำหน้าที่อย่างชัดเจน คำถามสำคัญของตอนนี้คือ KNU จัดระเบียบองค์กรอย่างไร ให้สามารถควบคุมพื้นที่ ปกครองประชาชน และทำสงครามไปพร้อมกันได้ ท่ามกลางทรัพยากรที่จำกัด หัวใจสำคัญของความเข้มแข็งของ KNU คือโครงสร้างสองขา ขาหนึ่งคือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ทำหน้าที่เป็นองค์กรนำทางการเมือง บริหารงานเหมือนรัฐบาลกลาง มีสภาบริหารส่วนกลาง หรือ Central Executive Committee มีประธานาธิบดี มีกระทรวงต่างๆ เช่น กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงมหาดไทย หน้าที่หลักคือการดูแลทุกข์สุขของประชาชนในพื้นที่ควบคุม การเก็บภาษี และการทูต
ขาอีกข้างหนึ่งคือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA ซึ่งก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1949 เดิมใช้ชื่อ KNDO ก่อนจะปรับโครงสร้าง ทำหน้าที่เป็นกองกำลังป้องกันชาติ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายการเมือง KNU โดยตรง โครงสร้างนี้สะท้อนแนวคิดแบบตะวันตก ที่ฝ่ายพลเรือนนำฝ่ายทหาร ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มที่ผู้นำทหารมักเป็นผู้เผด็จการเบ็ดเสร็จ ในทางภูมิศาสตร์การทหารและการปกครอง KNU แบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น 7 กองพล หรือ 7 จังหวัด districts ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจ กองพลที่ 1 เขตดูทาตู ทาทอน กองพลที่ 2 เขตตองอู ทาวงู กองพลที่ 3 เขตยองเลบิน ยองเลบิน กองพลที่ 4 เขตมริดทวาย เมียก ดาวาย กองพลที่ 5 เขตมูตรอ มุชรอ พื้นที่นี้มีความเข้มแข็งทางทหารและอุดมการณ์สูงสุด เป็นฐานที่มั่นสำคัญในปัจจุบัน กองพลที่ 6 เขตดูพลายา ดูพลายา และกองพลที่ 7 เขตพะอัน พะอัน เป็นศูนย์บัญชาการหลักและศูนย์กลางการบริหาร แต่ละกองพลมีอำนาจในการบริหารจัดการตนเองสูงมาก semi-autonomous ทั้งการหาเสบียง การเก็บภาษี และการวางยุทธวิธีทางทหาร เพื่อให้สอดคล้องกับภูมิประเทศที่แตกต่างกัน ข้อดีของระบบนี้คือความยืดหยุ่น หากกองพลหนึ่งถูกโจมตีหนัก กองพลอื่นยังคงปฏิบัติการต่อได้ แต่ข้อเสียคือบางครั้งนำไปสู่ปัญหาเอกภาพและการประสานงาน ดังที่เราจะเห็นในยุคหลัง แนวคิดเรื่องรัฐซ้อนรัฐของ KNU นั้นชัดเจนมาก พวกเขามีระบบกฎหมายของตนเอง มีโรงเรียนที่สอนหลักสูตรกะเหรี่ยง มีโรงพยาบาลสนาม และที่สำคัญคือระบบการจัดเก็บรายได้ ซึ่งมาจากการค้าขายชายแดน การสัมปทานทรัพยากร เช่น ไม้ แร่ และภาษีผ่านทาง รายได้เหล่านี้ถูกนำมาหมุนเวียนเพื่อซื้ออาวุธ และดูแลสวัสดิการของทหารและครอบครัว ประเด็นที่ต้องวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งคือ บทบาทของ KNLA ในฐานะกองทัพประชาชน ยุทธวิธีของ KNLA ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ จากการรบแบบแผน conventional warfare มาเป็นสงครามกองโจรเต็มรูปแบบ เมื่อกองทัพพม่าใช้ยุทธการตัดสี่ คือ การตัดเสบียง ตัดรายได้ ตัดข่าวสาร และตัดกำลังพล ด้วยการโจมตีหมู่บ้านพลเรือนเพื่อทำลายฐานสนับสนุน การที่ KNU KNLA ยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่แค่เพราะมีปืน แต่เพราะพวกเขาสร้างความชอบธรรมในสายตาประชาชนในพื้นที่ พวกเขาทำหน้าที่แทนรัฐบาลพม่าที่ไม่เคยเหลียวแหล โครงสร้างการปกครองท้องถิ่นที่ลงลึกถึงระดับหมู่บ้านทำให้มวลชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก คอยส่งข่าวและเสบียง ซึ่งเป็นปัจจัยชี้ขาดในสงครามยืดเยื้อ แต่อย่างไรก็ตาม จุดที่มักไม่ถูกพูดถึงคือ ความตึงเครียดภายในระหว่างสายการเมืองและสายการทหาร ในบางช่วงเวลา ผู้นำทหารที่มีอิทธิพลสูง อาจมีอำนาจต่อรองเหนือฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะในกองพลที่มีรายได้มหาศาลจากการค้าชายแดน สิ่งนี้นำไปสู่ความเสี่ยงเรื่องคอร์รัปชันและการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งเป็นสนิมเนื้อในที่กัดกร่อนองค์กรมาโดยตลอด ความแข็งแกร่งของโครงสร้างนี้ถูกทดสอบอย่างหนักที่สุดในช่วงทศวรรษ 1990 เมื่อรัฐบาลทหารพม่าเปลี่ยนยุทธวิธีจากการใช้กำลังเข้าบดขยี้ เป็นการใช้ยุทธวิธีบ่อนทำลายจากภายใน โดยใช้ประเด็นทางศาสนาและความเหลื่อมล้ำ สร้างรอยร้าวที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะไปสำรวจกันในตอนต่อไปครับ มาเนอปลอแตกพ่าย บทเรียนจากความแตกแยกและยุทธการคลื่นมนุษย์ ในตอนที่ 3 นี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาวิกฤตที่สุดช่วงหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ KNU นั่นคือการล่มสลายของมาเนอปลอ ศูนย์บัญชาการใหญ่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง และการแตกแยกที่เกือบจะทำให้องค์กรนี้ล่มสลาย คำถามสำคัญของตอนนี้คือ เหตุใดป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งรวมกำลังของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลพม่าเกือบทั้งหมด จึงพังทลายลงในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ในช่วงทศวรรษ 1980 ถึงต้น 1990 มาเนอปอไม่ได้เป็นเพียงฐานทัพของ KNU เท่านั้น แต่เป็นเมืองหลวงของฝ่ายต่อต้าน Capital of Resistance ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเมย ตรงข้ามอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก พื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตย นักศึกษาพม่าที่หนีเข้าป่าหลังเหตุ 888 และกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ที่มารวมตัวกันภายใต้ร่มเงาของ KNU การรวมตัวกันนี้สร้างความกังวลอย่างยิ่งกับรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า หรือ SLORC ในขณะนั้น แต่ความแข็งแกร่งภายนอกซ่อนความเปราะบางไว้ภายใน ประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดคือ ศาสนา ผู้นำระดับสูงของ KNU ส่วนใหญ่เป็นคริสตศาสนิกชน ซึ่งได้รับการศึกษาที่ดี และกุมอำนาจการบริหาร ในขณะที่ทหารระดับล่างและมวลชนส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ ความรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม การถูกกดขี่ และการถูกเลือกปฏิบัติ เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย รัฐบาลทหารพม่าฉวยโอกาสนี้แทรกแซงด้วยปฏิบัติการจิตวิทยา IO อย่างแยบคาย ยุยงให้เกิดความขัดแย้ง จนกระทั่งปลายปี 1994 กลุ่มทหารกะเหรี่ยงพุทธจำนวนหนึ่ง ประกาศแยกตัวออกจาก KNU และก่อตั้งกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย นี่คือจุดเปลี่ยนที่เลวร้ายที่สุด เพราะ DKBA ไม่ใช่แค่แยกตัว แต่หันกลับมาจับมือกับกองทัพพม่า และนำทางทหารพม่าเข้าโจมตีฐานที่มั่นของ KNU เนื่องจาก DKBA รู้ทางหนีที่ไล่ รู้จุดวางกับดัก และรู้ชัยภูมิของมาเนอปลอเป็นอย่างดี การป้องกันจึงเป็นไปได้ยากลำบาก ในที่สุดเมื่อเดือนมกราคม 1995 มาเนอปลอก็แตกพ่าย KNU ต้องทิ้งฐานที่มั่นถาวร เผาทำลายเอกสาร และอาคารแล้วถอยร่นเข้าสู่ป่าลึก กลับไปใช้ยุทธวิธีกองโจรเต็มรูปแบบอีกครั้ง ผลกระทบจากการเสียมาเนอปลอและการกำเนิด DKBA นั้นมหาศาล 1. สูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์ KNU เสียการควบคุมพื้นที่ชายแดนสำคัญ ทำให้รายได้จากการเก็บภาษีการค้าลดฮวบ 2. สงครามตัวแทน กองทัพพม่าใช้ DKBA เป็นกันชน และเป็นหัวนองในการปราบปราม KNU ทำให้มีภาพกะเหรี่ยงฆ่ากะเหรี่ยง ลดทอนความชอบธรรมของการต่อสู้ในสายตาชาวโลก 3. วิกฤตผู้ลี้ภัย การสู้รบที่รุนแรงผลักดันให้ประชาชนนับแสนต้องหนีข้ามมาฝั่งไทย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของค่ายผู้ลี้ภัยถาวรตลอดแนวชายแดนตะวันตกที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน ในเชิงวิเคราะห์ เหตุการณ์นี้สอนบทเรียนราคาแพงแก่ KNU ว่า อุดมการณ์ชาตินิยมเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะยึดโยงองค์กรไว้ได้ หากขาดการบริหารจัดการความหลากหลายภายใน inclusivity และความยุติธรรมในการกระจายอำนาจ การมองข้ามความรู้สึกของทหารชั้นน้อย และความอ่อนไหวทางศาสนา คือช่องโหว่ที่ศัตรูใช้ทำลายป้อมปราการที่อาวุธหนักทำลายไม่ได้ หลังปี 1995 KNU เข้าสู่ยุคตกต่ำที่สุด พื้นที่ควบคุมหดแคบลง กองพลต่างๆ ถูกตัดขาดการเชื่อมต่อ แต่ในความมืดมนนั้น KNU ก็ได้เรียนรู้ที่จะปรับตัว พวกเขาเริ่มสร้างเครือข่ายภาคสังคม Civil Society Organizations ขึ้นมาทำงานด้านมนุษยธรรมและสาธารณสุข แทนที่จะพึ่งพากลไกราชการแบบเดิมเพียงอย่างเดียว การปรับตัวนี้เองที่ช่วยให้ KNU ยังคงเลี้ยงมวลชนไว้ได้ แม้จะไม่มีดินแดนที่เป็นปึกแผ่นเหมือนก่อน เครือข่ายสนับสนุนเหล่านี้ ทั้งกลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชน และกลุ่มสิ่งแวดล้อม กลายเป็นเส้นเลือดใหม่ที่เชื่อมต่อ KNU กับประชาคมโลก ผ่านองค์กร NGO ต่างประเทศทำให้เสียงของพวกเขายังคงดังอยู่ในเวทีสากล แม้จะพ่ายแพ้ในสนามรบแบบแผน การดำรงอยู่แบบกองโจรที่มีเครือข่ายการเมืองนี้ดำเนินต่อมาจนถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งในทศวรรษ 1910 เมื่อลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาพร้อมคำว่ากระบวนการสันติภาพ และประชาธิปไตยในเมียนมา KNU จะรับมือกับเกมการเมืองบนโต๊ะเจรจาอย่างไร เมื่อศัตรูยื่นมือมาพร้อมรอยยิ้มและสัญญาการพัฒนา เราจะไปหาคำตอบกันในตอนต่อไปครับ
กับดักสันติภาพ การลงนาม NCA และความท้าทายในยุคเปิดประเทศ เข้าสู่ตอนที่ 4 เราเดินทางมาถึงช่วงทศวรรษที่ 2010 ยุคที่เมียนมาเริ่มเปิดประเทศ ภายใต้รัฐบาลกึ่งพลเรือนของประธานาธิบดีเต็งเส่ง นี่คือช่วงเวลาที่ซับซ้อนและเปราะบางที่สุดช่วงหนึ่งสำหรับ KNU ไม่ใช่เพราะเสียงปืน แต่เพราะความเงียบของปืน คำถามสำคัญของตอนนี้คือ การหยุดยิงคือหนทางสู่สันติภาพที่แท้จริง หรือเป็นเพียงยุทธวิธีซื้อเวลาของกองทัพพม่า เพื่อกลืนกินชาติพันธุ์ ในปี 2012 KNU ตัดสินใจลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเบื้องต้น และต่อมาในปี 2015 ได้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ หรือ Nationwide Ceasefire Agreement หรือ NCA ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ และรัฐบาลเมียนมา การตัดสินใจครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนภายในองค์กรอย่างรุนแรง เกิดการแบ่งขั้วความคิดระหว่างสายเหี่ยว หรือ hardliners ที่ไม่ไว้ใจพม่า และมองว่าต้องสู้ต่อ กับสายพิราบ หรือ softliners ที่มองเห็นโอกาสในการพัฒนา และการแก้ปัญหาด้วยการเมือง บริบทในขณะนั้น ทั่วโลกต่างชื่นชมการปฏิรูปของเมียนมา เงินทุนจากตะวันตกและญี่ปุ่นไหลบ่าเข้ามา KNU ภายใต้การนำของผู้นำรุ่นใหม่ในขณะนั้น มองว่าการต่อสู้ด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียวอาจไม่ตอบโจทย์ในโลกยุคใหม่ พวกเขาต้องการให้ประชาชนได้พักจากสงคราม และเปิดโอกาสให้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่สิ่งที่ตามมาคือสงครามรูปแบบใหม่ ภายใต้ร่มธงของ NCA กองทัพพม่าไม่ได้ถอนกำลังออกไป แต่กลับขยายอิทธิพลผ่านโครงการพัฒนา ตัดถนนเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ของ KNU อ้างว่าเป็นเส้นทางเพื่อการพัฒนา แต่ในทางยุทธการ มันคือเส้นทางส่งกำลังบำรุงทางทหาร หรือ Logistics ที่ทำให้พม่าสามารถเข้าถึงพื้นที่ใจกลางของกะเหรี่ยงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังเกิดปรากฏการณ์ทุนนิยมชายแดน หรือ Border Capitalism พื้นที่ขัดแย้งถูกเปลี่ยนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ โครงการเขื่อน เหมืองแร่ และคาสิโนผุดขึ้น โดยมีกลุ่มทุนข้ามชาติ และกลุ่มทุนสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งนี้สร้างความขัดแย้งใหม่ 1. การแย่งชิงทรัพยากร ผู้นำท้องถิ่นบางส่วนได้รับประโยชน์ กลายเป็นผู้มีอิทธิพลที่ร่วมมือกับพม่าหรือนายทุน จริยธรรมการปฏิวัติเริ่มถูกตั้งคำถาม 2. การแตกแยกภายใน KNU กองพลที่ 5 หรือมูตรอ ซึ่งยึดมั่นในอุดมการณ์ปฏิวัติอย่างเคร่งครัด ปฏิเสธการตัดถนน และการเข้ามาของกองทัพพม่าทำให้เกิดความตึงเครียดกับส่วนกลางที่เน้นการเจรจา 3. ความอ่อนแอของมวลชน เมื่อไม่มีสงคราม กฎระเบียบทางทหารหย่อนยานลง ปัญหายาเสพติดเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ชุมชนกะเหรี่ยง โครงสร้างของ KNU ในช่วงนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัวจากองค์กรปฏิวัติ มาเป็นพรรคการเมืองที่ต้องเจรจาบนโต๊ะการเจรจา แต่กลไกของรัฐสภาเมียนมาและรัฐธรรมนูญปี 2008 ที่กองทัพยังกุมอำนาจเบ็ดเสร็จทำให้การเรียกร้องสหพันธรัฐหรือ Federalism ที่แท้จริง เป็นไปได้ยากและล่าช้า เครือข่ายสนับสนุนต่างประเทศในช่วงนี้ เปลี่ยนทิศทางจากการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมข้ามพรมแดน ไปสู่การช่วยเหลือผ่านรัฐบาลกลางในเนปีดอและย่างกุ้งทำให้ KNU สูญเสียทรัพยากรและอำนาจต่อรองไประดับหนึ่ง นี่คือภาวะที่นักวิเคราะห์เรียกว่า กับดักสันติภาพ ที่ทำให้กองกำลังชาติพันธุ์อ่อนแรงลงโดยไม่ต้องใช้กระสุน อย่างไรก็ตาม KNU ยังคงรักษาสถานะไว้ได้ดีกว่ากลุ่มอื่น เพราะโครงสร้างการปกครองระดับล่างยังเข้มแข็ง และ KNLA ไม่ยอมปลดอาวุธ พวกเขายืนยันหลักการว่าจะวางอาวุธก็ต่อเมื่อได้รับหลักประกันทางการเมืองที่ชัดเจนแล้วเท่านั้น จุดยืนนี้กลายเป็นกรอบป้องกันสุดท้ายเมื่อสถานการณ์พลิกผันอีกครั้ง ความหวังเรื่องสันติภาพพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ในเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 เมื่อพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ทำรัฐประหาร ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองเมียนมา แต่ยังปลุกยักษ์ที่หลับไหลอย่าง KNU ให้ตื่นขึ้นมาผงาด ในบทบาทพี่ใหญ่ของกระบวนการต่อสู้ครั้งใหม่ ซึ่งเราจะวิเคราะห์บทบาทสำคัญนี้ในตอนต่อไปครับ ฤดูใบไม้ผลิแห่งการปฏิวัติ KNU ในฐานะพี่ใหญ่และสงครามน่านฟ้า เข้าสู่ตอนที่ 5 กับสถานการณ์ปัจจุบันหลังรัฐประหารปี 2021 นี่คือจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในรอบ 30 ปีของ KNU จากเดิมที่เป็นคู่ขัดแย้งตามชายแดน วันนี้ KNU กลายเป็นแกนหลักในการสนับสนุนการปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิของประชาชนทั่วประเทศ คำถามสำคัญของตอนนี้คือ ทำไม KNU จึงตัดสินใจกระโจนเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบอีกครั้ง ทั้งๆที่เพิ่งผ่านกระบวนการสันติภาพมา และพวกเขามีบทบาทอย่างไรในการสร้างกองทัพประชาชนรุ่นใหม่ ทันทีหลังรัฐประหาร KNU ประกาศจุดยืนชัดเจนในการต่อต้านเผด็จการทหาร ต่างจากกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มที่ยังสงวนท่าที เหตุผลหลักคือ KNU มองเห็นว่ารัฐประหารคือการฉีกข้อตกลง NCA ทิ้ง และเป็นโอกาสทางประวัติศาสตร์ที่จะร่วมมือกับชาวพม่า ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ในการล้มล้างระบอบทหารอย่างถาวร บทบาทของ KNU KNLA ในบริบทใหม่นี้แบ่งออกเป็น 3 ด้านหลัก 1. พื้นที่หลบภัยและการฝึกอาวุธ หรือ Sanctuary and Training พื้นที่ควบคุมของ KNU โดยเฉพาะในกองพลที่ 1 3 และ 6 กลายเป็นแหล่งลี้ภัยของนักการเมือง สสพรรค NLD นักเคลื่อนไหวและคนรุ่นใหม่ หรือ Gen Z ที่หนีการปราบปรามจากในเมือง KNLA รับบทบาทเป็นครูฝึก ถ่ายทอดวิชาทหาร ยุทธวิธีรบแบบกองโจร และการประกอบระเบิด ให้กับกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF ที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ การถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ทำให้ PDF พัฒนาศักยภาพการรบได้อย่างรวดเร็ว 2. การปฏิบัติการร่วมทางการทหาร หรือ Joint Operations เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทหาร KNLA ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่ กับทหาร PDF ในสมรภูมิต่างๆ เช่น การยึดฐานที่มั่นบริเวณชายแดนแม่ฮ่องสอน และสมรภูมิสำคัญที่เลเกก่อและเมียวดี การผสมผสานระหว่างความเก๋าเกมของ KNLA กับความมุ่งมั่นของคนรุ่นใหม่ เช่น การใช้โดรนทิ้งระเบิดทำให้กองทัพพม่าเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก ประเด็นที่น่าสนใจคือ ยุทธวิธีโดรนและสงครามน่านฟ้า กองทัพพม่าครองความได้เปรียบทางอากาศมาตลอด ด้วยเครื่องบินรบมิก 29 หรือยักษ์ 130 แต่ KNU และพันธมิตร PDF ได้พัฒนายุทธวิธีใช้โดรนพาณิชย์ดัดแปลง เข้าโจมตีฐานทหารพม่าอย่างแม่นยำและต่อเนื่อง เป็นการทำลายขวัญกำลังใจ และลดความได้เปรียบของศัตรู นี่คือนวัตกรรมทางสงครามที่เกิดจากการผสมผสานเอ็นคอนเดอร์ของ KNU กับความรู้ด้านเทคโนโลยีของคนเมือง อย่างไรก็ตาม การเปิดศึกรอบด้านก็นำมาซึ่งความเสี่ยงมหาศาล กองทัพพม่าตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศ หรือ Air Strikes อย่างรุนแรง ใส่เป้าหมายพลเรือน โรงพยาบาล และโรงเรียนในพื้นที่ KNU ทำให้เกิดวิกฤตมนุษยธรรมครั้งใหม่ ประชาชนนับแสนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ หรือ IDPs ในเชิงโครงสร้าง KNU ต้องแบกรับภาระหนักอึ้งในการดูแลทั้งประชากรเดิมและผู้ลี้ภัยใหม่ ท่ามกลางเศรษฐกิจชายแดนที่ชะงักงันลง แต่สิ่งที่ KNU ได้รับกลับมาคือ ความชอบธรรมสูงสุด พวกเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นกบฏแบ่งแยกดินแดนอีกต่อไป แต่เป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องประชาธิปไตยในสายตาชาวพม่ารุ่นใหม่ ลบภาพจำอคติทางเชื้อชาติระหว่างกะเหรี่ยงกับพม่า คือชัยชนะทางอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่สงครามไม่ได้มีแต่ขาวและดำ ยังมีตัวแปรแทรกซ้อนที่ซับซ้อนคือ กลุ่มทุนจีนและแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่รอยต่อ เช่น เมืองชเวกกโก พื้นที่เหล่านี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของกองกำลัง BGF หรืออดีต DKB ที่เข้าเป็นพวกกับพม่า ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าไม่ออกกับ KNU ความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์มหาศาลจากคาสิโนและสแกมเมอร์สกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ KNU จะจัดการกับความท้าทายจากอิทธิพลมืดเหล่านี้อย่างไร ในขณะที่ต้องทำสงครามกู้ชาติไปพร้อมกัน และบทบาทของมหาอำนาจและเพื่อนบ้านอย่างไทย จะกำหนดทิศทางของตอนจบนี้อย่างไรครับ
ภูมิรัฐศาสตร์และอนาคต KNU ในสมการอำนาจใหม่ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะขมวดปมทั้งหมดเพื่อมองไปข้างหน้าในสมรภูมิที่ไม่ได้สู้กันแค่ด้วยปืน แต่สู้กันด้วยการทูตและยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ คำถามสำคัญปิดท้ายเรื่องคือ ในฉากทัศน์อนาคตของเมียนมา KNU จะวางตำแหน่งตัวเองอย่างไร จะเป็นเพียงรัฐปกครองตนเองในระบบสหพันธรัฐ หรือจะก้าวไปสู่รูปแบบสมาพันธรัฐที่แยกตัวชัดเจนยิ่งขึ้น ปัจจัยชี้ขาดอนาคตของ KNU KNLA มี 3 ประการหลักคือ 1. ท่าทีของประเทศไทย ไทยมีพรมแดนติดกับพื้นที่อิทธิพลของ KNU ยาวที่สุด ไทยจึงเป็นปอดของ KNU ทั้งในแง่การส่งกำลังบำรุงทางมนุษยธรรมและเศรษฐกิจ นโยบายของไทยที่ผ่านมามักเป็นแบบการทูตไผ่ลู่ลม แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน แรงกดดันจากอาเซียนและตะวันตก เริ่มบีบให้ไทยต้องเปิดพื้นที่ระเบียงมนุษยธรรมมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานความมั่นคงไทย กับผู้นำ KNU แบบส่วนตัว ยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการประคองสถานการณ์ชายแดน 2. อิทธิพลของจีน จีนไม่ต้องการเห็นความวุ่นวายตามชายแดนที่กระทบต่อผลประโยชน์ และท่อส่งน้ำมันก๊าซ จีนอาจเล่นบทบาทไกล่เกลี่ย หรือสนับสนุนกลุ่มที่สามารถคุ้มครองผลประโยชน์ตนได้ หาก KNU สามารถแสดงให้จีนเห็นว่า พวกเขาสามารถควบคุมพื้นที่ และดูแลผลประโยชน์การลงทุนได้ดีกว่าทหารพม่าที่กำลังอ่อนแอ จีนอาจเปลี่ยนท่าทีมาเปิดช่องทางกับกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้น 3. เอกภาพภายในและโมเดลการปกครอง ความท้าทายสูงสุดของ KNU คือ การเปลี่ยนผ่านจากองค์กรปฏิวัติ สู่การเป็นรัฐบาลท้องถิ่นที่โปร่งใส หากชนะสงคราม KNU ต้องตอบคำถามเรื่องความยุติธรรม และการจัดการทรัพยากรให้ได้ โมเดลที่ KNU และกลุ่มพันธมิตรฝ่ายเหนือ เช่น กองทัพว้า หรือกองทัพอารากัน AA มองไปทางเดียวกันคือ Confederation หรือสมาพันธรัฐ ซึ่งให้อำนาจรัฐท้องถิ่นสูงมาก รัฐบาลกลางมีอำนาจเพียงการป้องกันประเทศ และการต่างประเทศบางส่วน KNU/KNLA คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า resilience หรือความล้มลุกคลุกคลานแต่ไม่ยอมแพ้ ตลอด 70 กว่าปี พวกเขาผ่านทั้งจุดสูงสุดที่เกือบชนะศึก และจุดต่ำสุดที่บ้านแตกสาแหรกขาด แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดอยู่ได้คือ โครงสร้างองค์กรที่หยั่งรากอยู่ในวิถีชีวิตประชาชน และความสามารถในการปรับตัวตามยุคสมัย วันนี้ KNU ไม่ใช่แค่กองกำลังชาติพันธุ์ที่สู้เพื่อคนกะเหรี่ยงเท่านั้น แต่เป็นเสาหลักสำคัญของความหวังในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศเมียนมาทั้งหมด การต่อสู้ของพวกเขาพิสูจน์แล้วว่า กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่กองทัพที่มีอาวุธทันสมัยที่สุด แต่เป็นกองทัพที่ประชาชนโอบอุ้มไว้ ไม่ว่าฉากจบของสงครามครั้งนี้จะเป็นอย่างไร บทบาทของ KNU จะถูกจารึกไว้ในฐานะผู้กำหนดชะตากรรมของภูมิภาค และเป็นกรณีศึกษาอมตะของขบวนการต่อสู้เพื่อสิทธิในการกำหนดใจตนเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสารคดีชุด รัฐซ้อนรัฐและสงครามที่ไม่จบสิ้น หวังว่าเรื่องราวของ KNU/KNLA จะช่วยให้ทุกท่านมองเห็นภาพความขัดแย้งในเพื่อนบ้านของเรา ด้วยสายตาที่เข้าใจและลึกซึ้งยิ่งขึ้น สวัสดีครับ